เรากลับมา คุยเรื่องของที่เราเป็นหัวข้อ วันนี้ที่เราคุยกันก็คือเรื่องของ Active Learning ที่ ผู้ใหญ่ในกระทรวงเองแล้วก็เทรนด์ที่ตอนนี้เริ่มมีหลายๆคนพูดถึงว่า Active Learning นะครับ ทำไมเราถึงต้องมีการจัดเรียนการสอนแบบ Active Learning ผมเริ่มที่ครูนกก่อนได้ไหมเอ่ย
ค่ะActive Learning นี่ก็น่าจะพูดกันมาบ่อยแล้วเนอะแต่มันอาจจะใช้คำศัพท์ในรูปแบบอื่น เช่นแบบว่าการสอนแบบเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอะไรประมาณนี้นะคะทีนี้ถ้าเราดู Active Learning นี่มันจะสอดคล้องกับ กลวยประสบการณ์เนี่ยประสบการณ์ของการเรียนรู้ที่บอกว่าถ้า ได้เรียนได้ลงมือทำนะคะ ก็จะสามารถเป็นความรู้ที่ยั่งยืนนะได้ลงมือเหมือนเราเองนะคะถ้าเราได้ลงมือทำอะไร เราก็จะสามารถเข้าใจมีประสบการณ์เชื่อมโยงสิ่งที่เรารู้กับสถานการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ แต่ถ้าเรานั่งเรียนเฉยๆแล้วนั่งเรียนไปแล้วก็จดไปแบบนี้นะคะ บางครั้งเนี่ยพอเราเจอสถานการณ์เองเนี่ยก็คือไปไม่ถูกใช้ความรู้ไม่ได้ แล้วก็การเรียนแบบ active อ่ะมันจะทำให้บรรยากาศในห้องเรียนค่ะ สนุกแล้วก็น่าติดตามไม่เหนื่อยอ่ะไม่เหนื่อยแล้วก็แบบเด็กๆก็จะคือตาโตตลอดเวลาเนาะหูก็จะกางตลอดเวลาว่าเอ๊ะครูจะพูดอะไรมันมีความรู้สึกว่าทำให้บรรยากาศในการเรียนในการเรียนรู้ แล้วก็เกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงกับนักเรียนมากขึ้นนะคะการเรียนแบบนี้ค่ะ
ครูนกนี่สอนระดับประถมถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เด็กๆก็น่าจะชอบกิจกรรมหมายถึงว่าแทนที่เราจะนั่งฟังเลคเชอร์อย่างเดียวมันก็เป็นกิจกรรมเป็นการเรียนรู้ที่เรียนผ่านกิจกรรมก็น่าจะทำให้เด็กสนใจมากขึ้นแล้วเด็กมัธยมนะครับครูปุ้ม
คล้ายกันเลยค่ะพอเราพูดเรื่อง active มันก็จะมีคำอีกคำหนึ่งที่มาคู่กันก็คือ passive ใช่ไหมคะในเมื่อก่อนเนี่ยเราค่อนข้างที่จะแสดงบทบาทของนักเรียนนะคะให้บทบาทกับนักเรียนเนี่ยเป็นลักษณะของ passive เราอาจจะแซวกันว่าแบบรับมาแล้วก็ผ่านออกไปเลย <laughs> รับแล้วก็
เข้าซ้ายหูเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาป่ะ
ประมาณนั้น
ใช่ใช่ค่ะแล้วตัวครูเองที่แบบโหเราอุตส่าห์ใส่ความรู้เตรียมสิ่งต่างๆมามันก็จะค่อยๆแบบหมดพลังไปเราเรียกว่าภาวะเบิร์นเอาท์ต่างๆอะค่ะทีเนี้ยก็ต่อจากคุณครูนกเมื่อสักครู่อะค่ะพอการที่มันเป็น active เนี่ยค่ะมันอาจจะเริ่มที่ตัวเด็กเองด้วยก็ได้นะคะว่าเขาเริ่มเข้ามาเรียนในห้องเรียนอะเขาเริ่มมาอย่างมีความหมายหรือมีเป้าหมายเขาไม่ได้แค่แบบฉันจะแค่เข้ามานั่งฟังเขาจะเริ่มตั้งคำถามว่าเอ๊ะเรียนไปแบบนี้แล้วเอาไปใช้อะไรอะครูเรียนไปแบบนี้เราจะได้ใช้ไหมพอเราเจอคำถามแบบเนี้ยมันก็จะย้อนกลับมาที่เราว่า ถ้าเราเอาแต่แบบบรรยายไปเด็กบรรทมไปแล้วแบบเมื่อไหร่เขาจะได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บรรยายบรรทมแต่ชอบมากเลย
เมื่อไหร่เขาจะได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยพอเราเริ่มคิดว่า มันต้องเปลี่ยนแหละสถานการณ์รอบตัวเด็กก็เปลี่ยนทักษะอะไรต่างๆทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยแต่เราจะไม่เปลี่ยนหรออย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเริ่มที่จะเป็นจุดว่าถ้าเราขยับขึ้นมาเป็น active ในมุมของ active ที่อยากให้เด็กๆอะค่ะได้มีการเคลื่อนไหวทั้งร่างกายทั้งความคิดได้มีการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ในระหว่างเรียนรู้ไปอ่ะเขาก็ได้สังเกตความรู้สึกหรืออารมณ์ของเขาไปด้วยค่ะมันเหมือนกับ holistic เลยค่ะมันเป็นการเรียนรู้ทั้งร่างกายทั้งความคิดแล้วก็คุณลักษณะนิสัยเขาไปด้วยอะค่ะ
แต่ไม่ใช่ให้แค่เด็กเดินหรือว่าขยับร่างกายอย่างเดียวเนาะ active learning ที่ว่าเนี่ยมันมีมัน
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบเต้นข้าม
ถึงสมองด้วยพูดถึงสมอง
ได้นะ <laughs> ใช่จะเต้น
ยังไงนะคุณนก
ข้ามอะไรก็ไม่ได้นะ
คือไม่ใช่กล้ามเนื้อเนาะสมองก็ต้องทำงานด้วยอะไรประมาณนี้นะไปด้วยกันทั้งหมดไปด้วยกันทั้งหมด
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ภาพที่แบบว่า active learning คือเด็กต้องเดินไปเดินมาอยู่ในห้องมันไม่ใช่อย่างนั้นนะมันเป็นเรื่องของการฝึกให้เด็กใช้ ทักษะทางสมองในการคิดในการที่จะสังเกตในการที่จะค้นหาข้อมูล